ในบางจุดค่ะไปติดตามจากคุณดารินคล่องอักขระค่ะ
ขอบคุณค่ะขณะนี้เรายังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมกันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในบริเวณปริมณฑลของกรุงเทพมหานครนะคะเพราะว่ากำลังจะส่งผลกระทบกับภาวะน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครได้ค่ะเราจะเริ่มกันที่ทางด้านของจังหวัดปทุมธานีกันก่อนนะคะซึ่งวันนี้ยังมีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอยู่หลายจุดทีเดียวค่ะจะเห็นได้ว่าขณะนี้นะคะน้ำเหนือนั้นที่ค้างอยู่ในทุ่งทางด้านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นกำลังหลากลงมาจากทางด้านบนนะคะจากทางบางปะอินค่ะและไหลเข้ามาตามช่องต่างๆนี้ของจังหวัดปทุมธานีอยู่นะคะแต่วันนี้ยังมีเหตุการณ์ที่มีผนังกั้นน้ำของชาวบ้านนั้นแตกอยู่บริเวณของคลองระพีพัฒน์ด้วยค่ะซึ่งจะส่งผลให้น้ำนั้นไหลลงมาตามทางนี้นะคะและไหลลงมาทางช่องนี้ด้วยค่ะเมื่อไหลลงมาเสร็จแล้วนะคะก็จะเข้ามารวมตัวกันอยู่ที่คลองรังสิตนะคะซึ่งจะส่งผลให้ที่คลองรังสิตนั้นมีระดับน้ำที่สูงขึ้นได้และอาจจะมีปัญหากับผนังกั้นน้ำของกรุงเทพมหานครที่กั้นน้ำเอาไว้ทางด้านนี้อยู่นะคะถ้าหากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะล้นข้ามคันและเข้าท่วมที่ทางด้านของเขตดอนเมืองเป็นเขตแรกได้เหมือนกันนะคะอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือนิคมอุตสาหกรรมบางกระดีที่อยู่บริเวณนี้ค่ะอยู่ในแถบนี้นะคะรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตจากมหาวิทยาลัยรังสิตนั้นได้ประเมินเอาไว้ว่าเป็นแถบสีเขียวนี้หมายถึงว่าเมื่อน้ำท่วมเต็มที่แล้วจะมีน้ำท่วมสูงประมาณ 1-2 เมตรทีเดียวนะคะดังนั้นบริเวณของนิคมบางกระดีนั้นก็คงจะต้องดูแลรักษากันอย่างใกล้ชิดค่ะเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นที่ต่อไปที่อาจจะเกิดเหตุผนังกั้นน้ำแตกและก็เข้าท่วมในนิคมอุตสาหกรรมได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพของนิคมอุตสาหกรรมบางกระดีกันค่ะจะเห็นได้ว่าขณะนี้นะคะต้องรับศึกหนักทีเดียวค่ะเพราะว่าตรงคลองบางหลวงเชียงรากนี้นะคะซึ่งเชื่อมต่อกันกับแม่น้ำเจ้าพระยานั้นกำลังล้นลงมาทางด้านของนิคมอุตสาหกรรมบางกระดีค่ะมีน้ำอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือทางด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาเองกำลังหลากมาทางนี้เช่นเดียวกันนะคะและอีกทางหนึ่งค่ะก็คือคลองรังสิตนั่นเองนะคะซึ่งขณะนี้มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะเมื่อน้ำทางด้านของคลองรังสิตนั้นไหลเข้าท่วมอีกนะคะทำให้นิคมอุตสาหกรรมบางกระดีนั้นต้องเสริมพนังขึ้นค่ะซึ่งขณะนี้พนังกั้นน้ำอยู่ที่ประมาณ1เมตร50 เซนติเมตรนะคะแต่ว่าทางด้านของรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตนั้นก็ประเมินว่าน้ำท่วมบริเวณนี้อาจจะสูงถึง2เมตรได้ดังนั้นต้องเสริมคันให้สูงขึ้นรวมทั้งต้องทำคันให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาเหมือนกับนิคมอุตสาหกรรมแห่งต่างๆที่ผนังกั้นน้ำรั่วและก็ส่งผลกระทบให้เกิดน้ำท่วมขึ้นภายในนิคมอุตสาหกรรมได้นะคะต่อไปเราจะไปดูกันทางด้านของจังหวัดนนทบุรีกันบ้างค่ะ จังหวัดนี้นะคะก็มีหลายพื้นที่ค่ะที่มีน้ำท่วมไปแล้วนะคะณขณะนี้ทั้งหมด 6 อำเภอของจังหวัดนนทบุรีนั้นมีน้ำท่วมแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่เต็มพื้นที่นะคะแบบจำลองนี้ของทางด้านของอาจารย์เสรีนั้นก็จะแสดงให้เห็นว่าหลายพื้นที่นั้นมีน้ำท่วมสูงหลายระดับทีเดียวค่ะทางด้านของอำเภอไทรใหญ่ทางด้านบนนั้นนะคะระดับน้ำน่าจะสูง 3-4 เมตรค่ะส่วนด้านล่างที่เป็นสีเขียวนี้นะคะระดับน้ำสูงนั้นประมาณ 1-2 เมตรอย่างเช่นที่อำเภอไทรน้อยตลาดน้ำไทรน้อยบริเวณนี้จะได้รับผลกระทบนะคะและทางด้านของอำเภอบางบัวทองเองก็มีภาวะน้ำท่วมแล้วและน้ำนั้นน่าจะสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะทางด้านของปากเกร็ดและอำเภอเมืองเองก็น่าจะได้รับผลกระทบด้วยนะคะส่วนใหญ่น้ำน่าจะสูงประมาณ 1-2 เมตรและด้านล่างนั้นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ คราวนี้เราจะไปดูภาพขยายนะคะซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงอำเภอเมืองและอำเภอปากเกร็ดของนนทบุรีกันบ้างมีหลายสถานที่ที่น่าเป็นห่วงทีเดียวค่ะจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้นะคะเป็นสีเขียวซึ่งหมายถึงว่าจะมีน้ำท่วมสูงประมาณ 1-2 เมตรนะคะและทางด้านของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ที่ด้านบนนั้นนะคะกำลังมีน้ำล้นมาจากทางด้านของปทุมธานีและหลากลงมาจากทางด้านบนก็จะเข้าท่วมในบริเวณนี้เพิ่มมากขึ้นได้นะคะอีกที่หนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือวัดบางพูดนอกนี้นะคะซึ่งมีคลองตรงนี้เชื่อมต่อกับทางด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะและคลองนี้นะคะก็จะไหลไปทางด้านนี้ไปถึงทางด้านของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและอิมแพคเมืองทองธานีค่ะซึ่งวันนี้นะคะรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตนั้นก็ได้ไปดูในพื้นที่วัดบางพูดนอกนี้นะคะและพบว่าเป็นจุดที่อ่อนไหวทีเดียวค่ะถ้าหากว่าผนังกั้นน้ำหรือประตูน้ำตรงนี้แตกนะคะก็อาจจะส่งผลให้น้ำทะลักเข้ามาทางด้านนี้ค่ะเข้าท่วมทางถนนติวานนท์และถนนแจ้งวัฒนะจะส่งผลกระทบอย่างหนักกับบริเวณนี้ได้ซึ่งณขณะนี้มีบางส่วนของบริเวณนี้ที่มีน้ำท่วมแล้วเช่นเดียวกันค่ะคราวนี้เราจะไปดูทางด้านของกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะซึ่งจะมีหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะที่อาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมถ้าหากว่าผนังกั้นน้ำของกรุงเทพมหานครที่ทำไว้เป็นคันชั่วคราวทั้งทางด้านของดอนเมืองสายไหมและทางด้านของเขตตลิ่งชันเองมีปัญหาก็อาจจะเกิดสภาพนี้กับกรุงเทพมหานครได้นะคะนั่นก็คือมีหลายพื้นที่ที่จะมีน้ำท่วมค่ะนั่นก็คือทางฝั่งของธนบุรีนะคะก็อาจจะมีน้ำท่วมได้ในหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะและบริเวณของดอนเมืองก็จะมีน้ำท่วมเข้ามาบางแห่งน้ำท่วมสูง 1-2 เมตรนะคะรวมทั้งทางด้านของหนองจอกและฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครนั้นณขณะนี้ก็มีน้ำท่วมแล้ว บางส่วนที่น่าสนใจก็คือเขตยานนาวาเองก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่เขตดอนเมืองกันค่ะจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะคะถ้าหากว่าผนังกั้นน้ำที่กั้นไว้ที่คลองรังสิตแตกนะคะก็อาจจะมีปัญหากับเขตดอนเมืองค่ะและจะเกิดสภาพนี้ขึ้นนะคะน้ำจะล้นมาจากทางด้านของคลองรังสิตค่ะเข้าท่วมที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะและก็หมู่บ้านเมืองเอกค่ะจากนั้นจะล้นข้ามมาทางด้านของทุ่งสีกันนะคะและเข้าท่วมบริเวณนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะที่เห็นเป็นสีฟ้านี้ความสูงของน้ำน่าจะต่ำกว่า1เมตรนะคะส่วนที่ด้านล่างที่เป็นสีเขียวนี้น้ำจะสูง 1-2 เมตรค่ะและทางด้านนี้นะคะก็จะมีน้ำท่วมเข้ามาทางด้านฟิวเจอร์พาร์คค่ะเซียรังสิตสนามกีฬาทูปะเตมีค่ะสนามบินดอนเมืองนั้นน่าจะรอดเพราะว่ามีคันกั้นน้ำที่สูงอยู่นะคะและเขตที่น่าสนใจอีกเขตหนึ่งก็คือเขตสายไหมซึ่งขณะนี้กรุงเทพมหานครเองก็พยายามจะป้องกันเขตนี้กันอย่างเต็มที่ค่ะเพราะว่าตอนนี้มีบางส่วนที่มีน้ำท่วมเข้ามาแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าเขตสายไหมนั้นต่อเนื่องกับเขตลำลูกกาของทางด้านปทุมธานีค่ะและน้ำนั้นน่าจะล้นเข้ามาในลักษณะนี้นะคะจะไม่ได้ล้นเข้ามาเต็มพื้นที่ค่ะแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรื่องของแบบจำลองเหล่านี้นะคะก็คือว่ารองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตที่มหาวิทยาลัยรังสิตนั้นได้คาดการณ์จากสภาพน้ำว่าถ้ามีน้ำหลากเข้ามาประมาณ 5,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะเกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพมหานครแต่ที่จริงแล้วณขณะนี้นะคะมีน้ำหลากเข้ามามากถึง 5,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะดังนั้นสถานการณ์น้ำท่วมในเขตกรุงเทพปริมณฑลนั้นอาจจะมากกว่าสภาพแบบจำลองที่เห็นอยู่นั้นก็เป็นไปได้ดังนั้นหลังจากนี้ไปเรายังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าสถานการณ์พนังกั้นน้ำพังนั้นเกิดขึ้นได้หลายจุดทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะซึ่งในขณะนี้ผู้ที่